สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะและสนามในวันนี้เราจะได้ตะหลิวมาฟรีหนึ่งอันนะครับ และก่อนจะไปรับชมกันในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์กับร้านค้า OverTopup ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ที เอฟ ที มีในเวอร์ชัน mobile นะเป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับก็สามารถเติมเกมเติมเงินได้สะดวกกว่าง่ายกว่าและก็ที่สำคัญคือร้านนี้ให้ราคาที่ถูกกว่าซื้อด้วยตนเองนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม นะครับหรือติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ OverTopup ได้เลย
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
ผมได้โยเนะมาตัวหนึ่งอะผมว่าผมจะเล่น Heartsteel <laughs> ผมจะเอาตะหลิวทำ Heartsteel นะฮะตอนนี้ได้เข็มขัดมาแล้วเดี๋ยวขอตัว Heartsteel อะไรก็ได้สักตัวหนึ่งฮะแล้วก็ใส่สัญลักษณ์ไปเลยนะครับอ่ะ augment ฮะหยิบมาเป็นเร่งเลเวลนะครับก็ถ้าแพ้ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมนะฮะสามหน่วยแต่ถ้าชนะได้สองหน่วยเท่านั้นเอง เชื่อว่าไม่น่าจะมีคนเล่นมั้งได้ทุกคนได้ตะหลิวนะฮะในสนามนี้มันต้องมี true damage แล้วก็คอนที่ที่ทำง่ายๆในตอนนี้นะฮะแล้วก็แปดบิตอาจจะมีแต่เชื่อว่า Heartsteel ไม่น่ามีคนเล่นนะ ตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งฮะไม่มาเลยนะครับคือผมพร้อมทำเลยอะแต่ไม่มีตัวนะฮะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราเก็บเงินแล้วกันนะฮะเก็บเงินที่สิบบาทได้เลยนะครับเราไม่ต้องชนะก็ได้เพราะว่าเราแพ้เราได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติม อ่ะครันที่มาแล้วนะครับยิ่งอัปเดตมาตอนนี้ฮะก็เหมือนจะสร้างง่ายขึ้นเนอะผมว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นอยู่แต่สิบ Heartsteel เราก็ไม่เคยเล่นฮะมันจะรวยสักแค่ไหนเชียวไปลองดูกัน โอเครอบนี้ครับเอ่อจริงๆมันขาดตังค์อ่ะแค่สี่บาทลงเลเวลหรือว่าเราจะขายบอร์ดซึ่งก็ไม่ดีนะฮะผมต้องเก็บโยเนไว้ตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลงเลเวลไปเลยนะครับก็ไปที่เวลห้าเลย นี่ก็ครันที่ทีมหนึ่งครับว่าน่าจะตีกันเองครันที่แปดบิต true damage นิยมนิยมกันน่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับถ้าใครมีตะหลิวเราฉีกมา Heartsteel ดีกว่าใครอยากมารวยก็มาฮะ โอเคสวยเลยครับมีตะหลิวนะฮะเราเอาตะหลิวเพิ่มเติมจะเล่นสิบ Heartsteel มันต้องใช้ถึงสามอันนะครับ อาเฟริออสมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราเปิด Heartsteel เลยนะฮะไม่มีคนเล่นบางอันเดี๋ยวเช็คนิดนึงใครจะมาเล่นถามจริงอ่ะนี่ เค ดี เอ นะครับมีพังเมื่อกี้เนาะนี่ก็ครันที่สองทีมก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราสร้างเลยแล้วกันนะฮะเราจะเก็บกล่องกันเลยจะได้รวยกันเลยนะครับไม่มีคนเล่นหรอก นี่ Heartsteel ทั้งใจต้องไปให้สุดครับ <laughs> อ่ะโอเคผมเหลือตะหลิวอันหนึ่งผมคิดว่าผมต้องหาแพนโดร่าสักอันหนึ่งนะครับเพื่อให้ทำสัญลักษณ์ได้ง่ายๆนะเผื่อว่าเดี๋ยวเข็มขัดมันไม่ออกนะครับเราไม่สามารถล็อกไอเทมได้ก็ลำบากเลยถ้าแบบขาดอันเดียว ว้าเอาเฟริออสทำไมอาเฟไม่เป็น Heartsteel ฮะถ้าเป็น Heartsteel เราได้ห้าแล้วนะครับเสียดายเสียดายเสียดายอ่ะเดี๋ยวเก็บเงินเก็บเงินอ่ะยี่สิบนะครับเก็บเงินยี่สิบเลย ข้อดีของแพนโดร่าอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเราไปสิบ Heartsteel ไว้ได้ไอสัญลักษณ์ที่เราสร้างมามันก็ปล่อยมันเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นนะครับมันยังพอได้ใช้อย่างดีก็ True Damage นะครับเท่ากับว่าผมต้องหาตะหลิวเพิ่มเติมอีกหนึ่งอันแล้วก็แพนโดร่าหนึ่งอันเพื่อให้ไอเทมออกมาสวยๆตรงตามที่อยากได้ ลองดูไอเทมกันฮะมีไอเทมเป็นตะหลิวเพิ่มเติมไหมแต่ตรงนี้น่าจะยากหน่อยต้องไปหาได้วงล้อนะฮะซึ่งเราก็แพ้ต่อเนื่องอยู่ถ้าออกไปอีกก็คงจะมีโอกาสได้หยิบนะครับอ่ะเก็บเงินได้สามสิบแล้วนะฮะและการเล่นสองดาวเอามาช่วยแทงได้ต้นเกมนะครับไม่ก็หาเซตอีกตัวนะเนี่ยเซตอีกตัวนึงก็ได้ห้า Heartsteel แล้วครับ ปั๊บเซตไม่มาฮะไอเทมก็ออกมาไม่ใช่เข็มขัดนะครับต้องหาแพนโดร่าจริงจังแล้วนะฮะไม่งั้นไปสิบยากตามฝันไม่ได้ เอาเฟตัวที่สองครับรอบนี้ลงตัวที่หกได้แล้วนะครับแต่ตังก็อยากเก็บนะขาดบาทดึงนะครับแต่ถ้าเราขายแจ็คไปมันก็คือเราก็ต้องดึงไอ้นี่อยู่ดีเฟริออสที่เราขึ้นสองดาวนะครับไม่งั้นคือแบบหนึ่งดาวทีมมันจะเจ็บมากๆฮะไม่เป็นไรเก็บตังสามสิบแล้วกันนะครับอ่าเป็นโมเชอร์ขั้นที่หนึ่งนะครับ เก็บได้สักตัวสองตัวก็ยังดีฮะก่อนที่ว่าจะโดนแบบเต็มๆเนาะอ่ะรอบนี้ครับแปดบิตปะเศษหลอดมานะฮะรีเวนไอเทมมาเป็นไททันฮะ Bloodthirst เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะกล่องทองสักรอบหนึ่งนะครับแต่มันจะแบบได้ไม่เยอะนะเพราะว่าเราแค่ Heartsteel ขั้นเดียว แพนโดร่าฮะต้องหาแพนโดร่าฮะ โอ้ซิลเวอร์เวลไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ฮิมลูออฟนี่จริงๆดีนะอ่าเรียบร้อยครับแพนโดร่ามาแล้ว หมดปัญหาเรื่องเข็มขัดนะครับเราขาดตะหลิวอีกหนึ่งอันสิบ Heartsteel มาแน่เดี๋ยวต้องหา headliner อีกเป็นตัว Heartsteel ฮะซึ่งต้องทนเจ็บหน่อยฮะปั๊มเลเวลรัวๆเลยครับถ้าจะไปสิบเดี๋ยวยังไงก็ต้องคือใช้เงินเยอะในการลงเลเวล อันนี้พังมานะครับก็ทำสัญลักษณ์เป็นพังเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะพังหกพังหกก็จริงๆเก่งนะฮะเล่นง่ายด้วย โอเคฮะกล่องทองน่าจะได้นะแต่ที่โหลดนี่ยังไงเนี่ยฮะโอเคเขาจริงๆเขามีตัวนะฮะแต่เขาน่าจะแบบว่าพยายามทำแต้มให้น้อยๆเพื่อจะไปเอาตะหลิวแน่นอนเลยอ่ะผมว่าผมสู้เขาไม่ได้หรอกครับ และเข็มขัดแพนโดร่าไม่ให้ด้วยนะฮะเสียดายไม่งั้นรอบนี้เราจะได้ห้า Heartsteel แล้วนะครับแต่สุ่มมาไม่ดีเท่าไหร่อ่ะรอบนี้ครับเจอกับครันที่ฮะนี่ก็สู้ไม่ได้ครับเราก็จะแบบปล่อยแพ้รัวๆแพ้ก็ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมนะครับเยอะขึ้นได้ตังค์จากแพ้ต่อเนื่องด้วย ก็ได้เลือกไอเทมก่อนด้วยนะฮะมีตะหลิวไหมตะหลิวไม่มีงั้นเดี๋ยวไปเอาเข็มขัดแล้วกันฮะเราจะได้ไม่ต้องรอแพนโดร่ามันสุ่มนะครับได้เฟริออสมาขึ้นสองดาวด้วย แพนโดร่าบอกว่าจะเอากี่เข็มขัดอะ <laughs> มีบานเลยอะ Heartsteel ห้าไปเลยฮะ เหลือตะหลิวอีกอันหนึ่งฮะต้องไปลุ้นในกล่องมันจะโผล่มาไหมหรือว่าในวงล้ออ่ะไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับสำหรับตะหลิวซึ่งวันนี้มีค่อนข้างเยอะมากๆแล้วแหละก็ต้องลุ้นกันดูนะครับยังไงตอนนี้ก็ต้องเก็บแพ้อยู่ละ โอเคฮะเลเวลเจ็ดนะครับเราเหลือแพ้อีกสองทีฮะจะหลุดพ้นจากการเก็บกล่องทองฮะซึ่งกล่องทองนี่เป็นอะไรที่ลุ้นจริงนะฮะลุ้นจริงลุ้นให้แพ้นะฮะแต่ที่โอ้โหลองโหลดนี่คือแบบเขาพยายามมากเลยผมไม่แน่ใจเขาเล่นอะไรอะแต่ผมกลัวเขาแพ้ผมอะ <laughs> กำลังเปลี่ยนบิวมั้งอะเดี๋ยวเอาชัวร์นะฮะก็คือเอา damage ไว้หน้าเอาแท้งไว้หลังนะครับสุดท้ายมันจะเหลือตัวแท้งที่ทำอะไรได้ไม่มาก โอเคฮะแล้วก็ได้เจอกันจริงๆด้วยนะฮะก็ทำเป็นครันที่นะครับด้านหลังเป็นซาบิล่าน่าจะซาบิล่าคันที่ผมว่าเขาน่าจะเล่นยากหน่อยเขาจะเล่น true damage ก็ไม่เจอตัวมั้งหรือมาคันที่ก็ซ้ำๆนะฮะดูทรงแล้วตอนแรกว่าจะไป true damage และสัญลักษณ์ออกมามันก็ไม่ใช่ด้วยนะครับได้มาซูเปอร์แฟนไม่แน่ใจเอามาจากไหนอาจจะ reforge มามั้ง โอเคฮะได้เซตเพิ่มเติมมานะฮะตอนนี้ก็คือขาดแค่เอสเรียลจะไปเจ็ดได้แล้วก็ตอนนี้ headliner เรายังไม่มาเลยฮะต้องการ headliner เป็น Heartsteel นะครับอ่ะไปเวลแปดเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าเราเอาแจ็คสองดาวดีมันจะแบบชนะไหม <laughs> รอบสุดท้ายของกล่องทองแล้วนะครับเอาแจ็คขึ้นสองดาวไปแล้วก็น่าจะแบบไม่ชนะหรอกไม่ได้ใส่เทมนะฮะแล้วก็เจอกับโอ้โหหนึ่งดาวเยอะขนาดนี้แต่มีซีเว่นฮะสองดาวเฮ้ยได้อยู่นะครับแพ้ได้อยู่ ปู้สิบเอ็ดแต้มสุดท้ายฮะกับ stack กล่องสี่ร้อยเหมือนเดิมนะครับคราวที่แล้วทำไว้ก็สี่ร้อยคราวนี้ก็สี่ร้อยเหมือนเดิมฮะแต่จะเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าที่ได้ซีซีล็อตสองอัน มีอะไรแบบเด้งเลือดไหมเด้งเลือดให้ตัวลิตเติ้ลลีเจน โอ้พอกันทีกับเงินอ่าเดี๋ยวเอานี่แล้วกันฮะเพิ่มพลังป้องกันนะครับต้องยืนกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแพ้อีกนิดนึงอ่าได้รีฟอร์เจอร์มากับเงินโอเคครับไม่สวยเท่าไหร่แต่ต้องเล่นแล้วนะฮะอ่ะแล้วก็ได้มาเป็นเอสเรียลฮะ Heartsteel สวยงามนะตอนนี้เจ็ด Heartsteel สามารถไปแปดได้ฮะเรามีเซตอยู่นะครับแล้วก็เก้าเป็นเคนหาตาหลิวอีกหนึ่งอันฮะจะเป็นสิบได้นะครับแล้วก็โอเคได้มาเป็นไอเทมแสงเดี๋ยวผมเอ่อ ทำไอเทมนี้ก่อนเจาะเกราะฮะอีเวนต์ชาวนะครับแล้วก็เปลี่ยนไอเทม blue buff แสงมันซ้ำแล้วก็ออกมาเป็นเดดเบดโอเคได้ใช้อยู่นะฮะเป็น blue buff แสงเดดเบดแล้วก็มันจะจบที่นาชอทูธแล้วกันนะฮะเรามีเจาะเกราะแล้วคงจะไม่ต้องครับเอสเรียวใส่นาชอทูธก็ไม่เร็วนะฮะ skill และได้ความเร็วการโจมตีซึ่ง blue buff ก็ลด mana การใช้งานฮะอ่ะต้องวางเรียงสามนะครับเพื่อเอาพลังป้องกันทั้งกายภาพทั้งเวทนะฮะเดี๋ยวลองดูว่ายืนไหวไหมผมอยากเล่นเวลเก้ามากกว่านะครับมันจะเป็นเลเวลที่แบบว่าลงตัวแต่แนวหน้าก็คืออย่างที่เห็นนะฮะบางหน่อยครับอลองดูว่าเอสเรียวไหวไหมซึ่งก็โชคดีหน่อยครับที่มาเร็วนะฮะอ่ะเรียบร้อยครับเก็บกวาดแนวหลังไปได้เหลือแต่แนวหน้ากับลูลูครับไม่น่าติดปัญหาอะไรเลยฮะรอบนี้รอดตัวไปฮะสิบเอ็ดแต้มสุดท้ายต้องไม่แพ้ เฮสเต้เพิ่งสองดาวครับแล้วก็มีเคนมาแล้วครบแล้ว Heartsteel ของเรานะครับเหลือแค่ตาหลิวอีกหนึ่งอันเท่านั้นเองเราจะไปสิบ Heartsteel ได้แล้วฮะ สำคัญอีกอย่างคือต้องไม่แพ้ด้วย <laughs> อ่ะผมได้เข็มขัดมาครับใส่ให้กาเลนไปฮะแพนโดร่าให้มาก็แปะไว้ก่อนไม่รู้ทำให้แท้งๆหรือจะเอาไปทำตาหลิวเป็น Heartsteel ฮะแล้วรอบนี้เจอกับ เค ดี เอ ฮะอากาลิมาครับอากาลิสองดาวเป็น headliner มาแล้วครับอ่ะไม่มีฮิวอ่ะเอสเรียวค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันฮะที่จะตายนะครับแต่ดีหน่อย skill ออกมาโอ้โหแล้วยิง skill ไม่โดนครับเกือบแตกอืม ไอเทมยังได้เลือกคู่แรกอยู่นะครับแล้วตะหลิวตะหลิวหายไหมตะหลิว เอ้ยไม่เอาไม่เอาโอเคสวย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 ได้เลยครับอย่างนี้สิบ Heartsteel ต้องมาแล้วฮะ เหลือแค่ทำยังไงให้รอดก่อน <laughs> เอาโอเคเราได้ Heartsteel มาเป็นสิบแล้วก็เดี๋ยวใส่จินไปเป็น Big Shot ขั้นหนึ่งครับแปะเข้าไปเป็นเก้าแล้วนะครับถ้าจะไปสิบอ่าต้องใส่เคนเข้าไปหนึ่งตัวไม่พอครับเลเวลตอนนี้ไม่พอต้องไปเวลเก้าครับอย่างที่บอกไปคือมันต้องเวลเก้าครับมันจะสมบูรณ์ทุกอย่างเลยและก็เวลเก้าเราจะได้สิบ Heartsteel ฮะ สุ่มหาสองดาวก่อนอุ้ยลูเซียนลูเซียนได้เล่นนะฮะเล่นได้นะครับมาแทนแจ็คก็ได้เนาะโอ้ช่องไม่พอช่องไม่พอขายอาเฟขายอาเฟอาเฟสองดาวแล้วปล่อยทิ้งเลยนะครับโอเคลูเซียนไปแทนแจ็คฮะลูเซียนใส่ Heartsteel ก็จะเป็น Rapid Fire แล้วก็ไปต่อที่แจ็คขั้นหนึ่งก็ได้นะครับรอบนี้เจอคันที่ฮะคันที่เจ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เอสเรียวของเราก็ค่อนข้างแรงครับได้เปิดมา Big Shot ขั้นหนึ่งครับเฮ้ยรอดไม่รอดเนี่ย อุ้งหูเรียบร้อยว่ะ เปิดกล่องได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องรอนะครับเปิดเลยเปิดเลยต้องการเลยนะครับและสิบ Heartsteel ครับเปิดกล่องมันจะเก็บ stack ไว้ให้อยู่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือหนึ่งร้อยสามสิบหกก็ไม่เร็วนะครับเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวทำเป็นกากอยเลยนะฮะผมรอไม่ได้แล้วผมต้องจัดแล้วนะครับส่วนจินอาธนูหนึ่งอันเสื้อไว้ก่อนนะครับเผื่อไปเป็นชิ้นส่วนไอเทมนะ โอเคครับเปลี่ยนลูเซียนลงไปเลยครับไม่แน่ใจว่าแนวหน้าจะยืนไหวหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าปกติมีโมเชอร์ครับมีแจ็คช่วยรับ damage แทนให้นิดหน่อยนะครับและโมเชอร์มันดูดเลือดได้ครับตอนนี้โมเชอร์หายไปแล้วแนวหน้าตอนนี้ก็หายไปแล้วเหมือนกันนะครับรอดไม่รอดเนี่ยจิงยังไม่สามนะแต่มีเป็นทวิตสามดาวครับและทวิตใส่เป็นอีโมฮะ skill ได้ถี่นิดหน่อยครับและก็เอสเรียว skill ไปเหลือป๊อปปี้สุดท้ายฮะโอเคครับหลบมาโอ้โหสวยงาม เปิดเลยเปิดเลยไม่รอแล้วเปิดเลยโอเคฮะแต่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วได้โอ้แชมเปี้ยนด้วยนะครับอ่ะได้พักรอบหนึ่งฮะ โอเคฮะได้มาลูเซียนอีกหนึ่งตัวแล้วก็ธนูอีกหนึ่งอันอ่าผมอาจจะต้องทำไอเทมให้ลูเซียนแล้วนะครับแล้วก็เรามี dupe ฮะให้ลูเซียนขึ้นสองดาวได้เลยอะไอเทมลูเซียนไอเทมลูเซียนอะไรดีฮะเอ่อ เอาถุงมือมาก่อนแล้วคิดไม่ออกอะไปลาซิเปอร์นะฮะซ้ำกับวินชาวหน่อยช่างมันแล้วก็ไปที่การ์ดเบเกอร์นะครับต้องรีบทำเวลาครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสุ่มหาตัวอีกครับโอเคลูเซียนสองดาวครับไม่ต้อง dupe หาตัวจินให้สองดาวไม่ก็หาอีกตัวหนึ่งใส่ dupe เข้าไปเลยแล้วก็หมดเวลาครับหมดเวลาขายตัวห้าบาททิ้งฮะเดี๋ยวเอาเทรสไปแทนกาเลนนะครับกาเลนเราใช้นานมาแล้วครับมันไม่ไหวแล้วฮะมันแทงไม่ไหวแล้วก็ต้องรีบเปลี่ยนแต่เดี๋ยวต้องรอสองดาวก่อนนะครับอ่ะได้ลูเซียนมาสองดาวแล้วฮะตอนนี้ติดแค่แนวหน้าครับยังไม่สองอาจจะยืนได้ไม่นานครับลองดูกันฮะรอบนี้เจอกับทวิตเฟสครับและเอสเรียว skill แล้วฮะโอ้โห เอาเรื่องจัดเรียบร้อยครับอย่างรวดเร็ว เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย สองร้อยหกสิบแล้ววะโอ้ไอเทมแสงมาสวยครับมี Reforger ให้สองอันเผื่อว่าไม่ชอบใจนะครับก็สุ่มก่อนดีกว่า <laughs> อ่ะยอริกครับเอาไปคู่กับเทรสได้นะฮะแต่ต้องเวลสิบครับถึงจะเปิดได้แล้วก็ไอเทมอ่าเดี๋ยวเอาให้จินนะฮะจินก็จะขาด ไอ อี แรงๆไปเลยครับ ถอดเอาชิ้นส่วนไอเทมมาฮะเดี๋ยวเราเอาไอเทมแสงครับไปเปลี่ยนนะฮะค่อยว่ากันหมดเวลาแล้ว โอเคครับรอบนี้ฮะเจอกับครั้นที่นะครับผมหน้าเอาโยเนไว้หน้าว่ะยืนตรงนั้นมันไม่ได้เกราะนะฮะเรามีอัคเมนที่ต้องยืนเรียงกันสามตัวขึ้นไปถึงจะได้เกราะนะครับมัวแต่ดูตัวลืมไปเลยอ่ะเจ็ดครั้นที่มาเฮคาริมสีทองมาเลยฮะสามดาวเหลือแต่เฮคาริมเลยฮะไหวไม่ไหวครับลุมกันหน่อยลุมกันหน่อยมีเจาะเกราะได้อยู่มั้งยิงยิงน่าจะได้อยู่ฮะลูเซียนสองดาวแล้วป้อมก็ยิงฟรีครับ เปิดเลยเปิดเลยสามร้อยห้าสิบสองฮะเงินเยอะขึ้นเรื่อยๆโอ้โหไอเทมแสงเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งถ้าแสงไม่ค่อยอยากได้เลยส่วน Quicksilver ครับกัน ซี ซี เนาะได้ความเร็วด้วยให้จินไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวอยากไปเวลสิบอ่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะพอพอได้มั้งอ่ะเดี๋ยวหาไอเทมให้เคนนิดนึงนะฮะเคนเรายังไม่มีไอเทมเลยได้เป็นตัวห้าบาทก็มี Reforger สามอันครับว้า โอ้โซจินมาช้าไปหน่อยใส่ไอเทมให้จินไปแล้วนะฮะไม่งั้นได้เก็บ mana เพิ่มเติมสักหน่อยอะลองดูครับยังรอดอยู่หรือเปล่านะฮะผมพยายามเก็บตังค์ไปเวลสิบครับก่อนที่จะสุ่มหาตัวกันรอบนี้เจอกับครั้นที่อีกหนึ่งทีมนะฮะมีสัญลักษณ์ซุปเปอร์แฟนครับได้ไอเทมฟรีไหมไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็ครั้นที่ตอนนี้มาเป็นเจ็ดคันที่แล้วเรียบร้อยนะครับแนวหน้าหายไปพอสมควรฮะแต่ก็มีจินมีเป็นลูเซียนครับชนะไปฮะ ไอเทมครับเดี๋ยวเราไปเอาเป็นเคนนะฮะรอคุณลุ้นสองดาวจริงๆสัญลักษณ์น่าสนใจและได้เอสเรียวมาลุ้นสามดาวด้วยนะแต่ตอนนี้ต้องการตัวสองดาวมากกว่า ถ้าได้เคนแนวหน้ามาช่วยยืนจะดีมากๆฮะเปิดกล่องครับเปิดกล่อง อู้ไอเทมบานเลยนะครับได้วอร์ม็อกมาเต็มเลยแล้วก็ duplicate จะไม่ได้ใช้นะฮะอ่าไททันแสงนะครับให้เคนแต่เคนยังไม่มีอะไรดูดเลือดเลยนะฮะแล้วก็รอบนี้เราน่าจะไปที่เวลสิบได้แล้วนะครับ โอเคฮะใส่เป็นยอริกไปครับได้โมเชอร์ขั้นหนึ่งฮะมีวอร์ม็อกอยู่สองอันเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็เอสเลียวรอขึ้นสองดาวถ้ารอบนี้รอดก็จะได้เงินนะฮะอ่ะใส่ใส่ใส่เฮ้ยเดดเบดเดดเบดไม่เป็นไรนะครับรอเปลี่ยนหน่อยไม่ทันแล้วฮะรอบนี้เจอกับพังครับทวิตสามดาวแล้วพังมาเป็นหกนะฮะเน้นๆทางทวิตขอแค่แนวหน้ายืนไหวเดี๋ยวข้างหลังจะค่อยๆมาเองยืนกันก่อนป้อมยังสร้างไม่เสร็จและเอสเลียวยิงกวาดไปได้ไม่เท่าไหร่นะครับเลือดเขาเยอะไปหน่อยและก็เรียบร้อยครับยังคงรอดอยู่เอสเลียวสองดาวสองตัวฮะขาดอีกสองตัวจะสามดาวแล้ว เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดให้หมดอ่ะโอ้โหมาเป็นตัวที่สิบเอ็ดก็มีโอเคเซเฟอร์นะฮะมีเป็นถุงมือแสงนะครับทิฟกบแสงแต่เคนมี item แล้วฮะไม่รู้ให้ใครเดี๋ยวสุ่มหาตัวก่อนแล้วกันครับ โอเคฮะจินสองดาวเรียบร้อยฮะเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์เดี๋ยวให้อัลเฟริออสด้วยกันฮะเซฟเฟอร์มันให้ผลทั้งทีมอยู่ให้ทั้งทีมได้ตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อัลเฟมันได้ของฮิวนะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ใส่เป็นเอสเรียวสองตัวดีกว่าใส่ติฟกบแสงไปนะครับคิดไม่ออกหมดเวลาแล้วครับจริงๆใส่แจ๊สไปก็ไม่เร็วนะครับได้แจ๊สสักขั้นหนึ่งเราจะได้ เอช พี มาแล้วก็ได้โบนัสความเสียหายนะครับอ่ะรอบนี้ครับเจอกับครันที่นะฮะก็เยอะหน่อยเนาะวันนี้ทำแบบสัญลักษณ์ได้ง่ายครับก็เลยเจอครันที่เยอะนิดหนึ่งแล้วก็เอสเรียวเก็บแนวหลังไปได้เหลือเฮคาริมฮะเฮคาริมติดอยู่กับแท้งครับและตัวยอริกมีวอลม็อกสามอันนะฮะโคตรเยอะเลือด เปิดเลยเปิดเลย <laughs> เปิดทุกรอบอ่ะโอเคได้ถอดมาฮะแนวหน้าได้ Dragon Claw และ item support อีกสองอันเลยครับว้าว Dragon Claw ไม่ค่อยอยากได้วะมี Reforger เปลี่ยนได้ Reforger อ่ะเปลี่ยนให้อเฟริออสหน่อยเผื่อเจออะไรดีกว่านี้ครับมี Banshee Call นะครับก็ดีหน่อยอันนี้ได้ความเร็วการโจมตีด้วยฮะส่วนถ้วยม่วงอ่าไม่เป็นไรนะครับข้ามไป Dragon Claw ไม่เป็นไรข้ามไปเดี๋ยวมาดู support item กันนะฮะให้แพนโดร่ามันเปลี่ยนไปก่อนในพวกนั้น support item เอา ปั่นป่วนดีกว่าปั่นป่วนมานาชาวซิเน็ตมา แล้วก็เดี๋ยวต้องแปะก่อนนะฮะเดี๋ยวมันเปลี่ยนเดี๋ยวมันเปลี่ยนเรามีแพนโดล่าอยู่ใช้อันไหนต้องรีบใส่เลยนะครับแล้วก็อิลีมาแล้วนะครับโอเคเราเราจะได้หนวดมาแทงเพิ่มเติมแล้วก็อู้ชาวสองอันเลยชาวซิลเน็ตนะครับ support item อีกอันหนึ่ง อ่า ยิงหน้าแล้วยิงหลังด้วยดีกว่ามายิงหลังอันนี้ buff เพื่อนนะครับยิงหน้าก็เดี๋ยวยิงสองฝั่งเลยฮะปั่นป่วน mana ให้ skill ออกช้าหน่อยยิงหลังอันนี้ก็ buff ให้เพื่อนครับยิงได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ยิงกันไปอ่ะยิงยิงยิงสองฝั่งเลยปั่นป่วน mana ไปยังไม่หมดอีกเวลาหมดแล้วโคตรวุ่นวายเลย โอเค item เอ่อจะมี Hand of Justice นะครับให้กับเคนอีกหนึ่งอันนะฮะใส่ได้ครับได้ดูดเลือดมาหน่อยครับรอบนี้ฮะเจอกับทวิตเฟสครับทวิตเฟสโดนปั่นป่วน mana ฮะ skill ออกช้านิดนึงครับแล้วก็เอสเอลออกไปก่อนนะครับเรียบร้อยครับเก็บกวาดไปพอสมควรนะฮะแล้วก็ชนะไปครับ stack ของกล่อง Heartsteel มันเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วคิวของ item มันเยอะขึ้นเรื่อยๆคิดไม่ทันคิดไม่ทันอาเคนสองดาวแล้วนะครับอีลาอีฮะมาตัวที่สองครับและจินฮะมีลุ้นสามดาวอยู่นะครับผมขาดอีกสองตัวฮะจะได้สามดาวเรามีดุกอยู่ครับแล้วก็โอ้โหสวยนะครับ ได้แนวหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนแนวหน้านะฮะเอากาเลนออกมาได้ครับขอซูมก่อนซูมได้ยอริกมาเพิ่มฮะ โอเคต้องเคลียร์ตัวแล้วครับหมดเวลาต้องเคลียร์ตัวสี่ช่องสี่ช่องอ่ะเปลี่ยนหน้าเลยกันฮะหน้าขายกาเลนเดี๋ยว item ให้กับอิราอีไปครับแล้วเจอกับเอ็ดลอร์ดครับรีเวน pentakill ครับมีแปดบิตนิดนึงขั้นที่หนึ่งเนาะแล้วหุ่นล็อกเก็ตทำงานครับ buff พลังป้องกันให้ฮะโคตรหนาเลยครับแนวหน้าตอนนี้เรียกได้ว่าหนึ่งดาวก็เอาอยู่อะอิราอีโอ้โหเรียบร้อยครับชนะไปฮะ สองทีมสุดท้ายครับเปิดเลยเปิดเลย เยอะขึ้นเรื่อยๆครับตังโอ้โหแล้วหุ่นตัวที่สองมาตัวเดียวว่าหนาแล้วนะ <laughs> พอแล้วเก็ตสามอันเนี่ยมันบวกไอ้นี่ให้ทั้งโล่ทั้งพลังป้องกันนะครับเพื่อเริ่มต้นต่อสู้นะครับก็ค่อนข้างโหดอยู่อ่ะโอเคสุ่มหาตัวครับเอลอีสองดาวนะครับ มีเคนอุ้ยกดข้ามเฉยเลยมันรอบสุดท้ายแล้วมันรอบสุดท้ายแล้วเอออยากได้จินสามดาวไม่มามายอลีครับเอลอีสองดาวสองตัวฮะหมดเวลาแล้วครับโอ้ไม่เจอจินไม่เจอจินขาดจินสองตัวรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วฮะผมก็เลยอยากได้จินสามดาวครับมาแบบจบสวยๆหน่อยแต่ไม่สวยฮะขาดอีกสองตัวหาไม่เจอโอ้โหเสียดายเสียดายแล้วดูด้านหน้าครับ <laughs> โล่อย่างหนาเลือดก็เยอะฮะล็อกเก็ตสองอันจากหุ่นครับเอสเลียวยิงกวาดไปอย่างสวยฮะชนะไป จบแล้วครับ โอเควันนี้อยู่กันกับสิบ Heartsteel ครั้งแรกเลยฮะของผมเลยตั้งแต่เล่นมาคือไม่เคยคิดว่าจะไปสิบเลยนะครับมีครั้งนี้แหละคือแบบมองเห็นทุกคนว่าน่าจะไปไม่ true damage ก็ครั้นที่ไม่งั้นก็แปดบิตนะครับซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่น่าเล่นเล่นง่ายฮะก็ฉีกหน่อยฉีกหน่อย <laughs> พอดีโยเนะมาเร็วด้วยฮะก็เลยลองหน่อยว่าสิบ Heartsteel ได้ไหมซึ่งมันก็ได้ครับมึนอยู่ครับ <laughs> แล้วดูเหมือนว่ามันไม่เจอเป็นไอ้นี่ด้วย True Damage นะครับเหมือนคนไปเล่นครันที่ซะเยอะเลยถ้าเจอ True Damage ผมอาจจะแตกไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าแนวหน้าเราค่อนข้างบางนะบางมากๆเลยในช่วงตอนเหลือสิบเอ็ดแต้มนะครับช่วงที่ได้ Headliner ใหม่ๆเป็นอะไรที่ลุ้นมากเลยว่าจะแตกไม่แตกแล้วก็ใช้ดวงอีกนะฮะในการเอาตะหลิวครับซึ่งมันต้องมีอีกสองอันเพิ่มเติมนะครับอันสุดท้ายน่าจะค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าในกล่องตั้งแต่เล่นมานี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะวันนี้ก็เปิดกล่องรัวๆก็ไม่เห็นตะหลิวเพิ่มเติมเลยนะครับก็ยากอยู่ได้แค่นี้มา Tactician Cloud ครับลงตัวเพิ่มเติมเฉยๆเนาะอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านรวมทั้ง OverTopup ครับใครที่แบบกำลังมองหาร้านค้าที่เติมเงินในราคาถูกนะฮะสำหรับ ที เอฟ ที ในเกมนี้ก็สามารถเติมได้ถูกกว่าซื้อด้วยตัวเองนะครับติดต่อสอบถามกันได้ที่หน้าแฟนเพจหรือตามลิงก์ด้านล่างของ description นี้เลยนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ
I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be great.